บุญสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อนุโมทนารับบุญร่วมกันค่ะ ได้เป็นตัวแทนเพื่อนๆนะคะ ส่งประคำพระผงจักรพรรดิ แล้วก็รูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ ไปยังสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญสาขายางงามนะคะ เพื่อไว้แจกให้กับญาติธรรมที่ต้องการนำพระไปกำสวดนะคะ ซึ่งร่วมบุญไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ชุด โดยแบ่งส่งเป็น สอง ช่วงนะคะ ก็คือรอบแรกจะส่ง สองร้อย ชุด และก็วันนี้นะคะ ส่งเพิ่มเป็นอีก หนึ่งร้อยหกสิบ ชุดด้วยกันนะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนะคะ ก็นำไปสร้างพระ แล้วก็ปริ้นรูปนะคะ เคลือบพลาสติกกันน้ำ แล้วก็สร้างประคำด้วยนะคะ ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกท่านได้รับกระแสบุญนะคะ ตลอดเวลาและตลอดไปเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญค่ะ สาธุสาธุอนุโมทามิ
ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์